เหตุกราดยิงหรือ Active Shooter เป็นเหตุที่ผู้คนไม่ต้องการให้เกิด แต่เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ มันอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มือปืน Active Shooter คือบุคคลที่เกี่ยวกับการฆ่า จะใช้อาวุธปืน และไม่มีรูปแบบในการเลือกเหยื่อ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่สามารถคาดเดาได้ เราจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น แนวทางปฏิบัติสำหรับการรับมือกับสถานการณ์ Active Shooter พึงตระหนักถึงสภาพแวดล้อมและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดเวลา หนีไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับเสียงปืน สังเกตจดจำทางออกอย่างน้อย2ทาง ซ่อนให้พ้นจากแนวสายตา ล็อกประตู ปิดไฟ โทร 191 เมื่ออยู่ในที่ปลอดภัย หาสิ่งกีดขวางประตู วางแผนไว้ในใจ สู้เมื่อจำเป็น วิธีตอบสนองเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง ตั้งสติแล้วทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ วางสิ่งของที่อยู่ในมือลง กางนิ้วมือให้เจ้าหน้าที่เห็น หลีกเลี่ยงการกรีดร้องหรือตะโกน เรามีโอกาสรอดชีวิต ถ้าเราเตรียมพร้อม